SCG Modular bathroom ห้องน้ำสำเร็จรูปที่สามารถออกแบบและผลิตได้หลากหลาย ตอบโจทย์ระบบก่อสร้างโครงการประเภทต่างๆ ทั้งหมู่บ้านจัดสรร คอนโดมิเนียม หรืออาคารอื่นๆ และช่วยบริหารงานก่อสร้างของโครงการในทุกมิติ จนถึงลด waste และความยุ่งยากต่างๆ ด้วยคุณภาพที่มาพร้อม speed และการดูแลส่งมอบห้องน้ำจนถึงลูกค้าปลายทาง เพิ่มความมั่นใจในการใช้งาน ด้วยเทคโนโลยีการผลิตแบบ modular ผลิตสำเร็จจากโรงงานร่นเวลาก่อสร้าง ลดการทำงานหน้างาน SCG Modular bathroom ใช้โครงสร้างคอนกรีตหล่อเสริมเหล็ก โดยใช้เทคโนโลยีการหล่อแนวดิ่งแบบ 3 มิติ ความหนาของผนังเพียง 5 เซนติเมตร โดยมีคอนกรีตสูตรเบา ช่วยลดน้ำหนักโครงสร้าง ประกอบเข้าด้วยกันตามมาตรฐานการผลิตจากยุโรป พร้อมเทพื้น ปูกระเบื้อง ติดตั้งสุขภัณฑ์และอุปกรณ์ต่างๆ ทดสอบงานระบบน้ำและไฟ นอกจากนี้ยังมีความเชี่ยวชาญทั้งการออกแบบงานระบบสุขาภิบาลต่างๆ การยกติดตั้งที่หน้างาน และสามารถร่วมวางแผนการก่อสร้างอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องให้เหมาะสม กับระบบก่อสร้างได้หลากหลายรูปแบบอีกด้วย SCG Modular bathroom ห้องน้ำสำเร็จรูปที่สามารถออกแบบและผลิตได้หลากหลาย ทั้งห้องน้ำคอนกรีตสูตรปกติ คอนกรีตสูตรเบา และห้องน้ำ steel frame ช่วยลดน้ำหนักให้การก่อสร้าง SCG ช่วยให้การบริหารงานก่อสร้างของคุณเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และเน้นย้ำคุณภาพงานตั้งแต่การผลิตจนส่งมอบให้ลูกค้าด้วย QC Application พร้อม Technical Support บริการหลังการขาย พร้อมมั่นใจได้ในความสวยงาม แข็งแรง คงทน Look and Feel ไม่แตกต่างจากห้องน้ำที่ก่อสร้างหน้างานแบบก่ออิฐฉาบปูน หนึ่งในผลิตภัณฑ์เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีจาก SCG